กรรชัยเผยข่าวดีครั้งใหญ่ค่ะ เพื่อนดาราชาวเน็ตแชร์ยินดีสนั่นค่ะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย ผันตัวมาทำงานด้านวงการข่าวเต็มตัว ต่างได้รับความสนใจจากประชาชนไม่น้อย ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวทำหน้าที่พิธีกรรายการดังของช่องสาม อย่างเที่ยงวันทันเหตุการณ์และโหนกระแส คอยนำเสนอทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นและคอยเป็นปากเป็นเสียงให้สังคมมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งรางวัลจากสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย โดยหนุ่มกรรชัยได้เผยภาพรับโล่รางวัลจากบิ๊กโจพันตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยที่มอบรางวัลให้ผมครับ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและเหล่าชาวเน็ตต่างร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ทีมงานที่นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ